กฎหมายลูกที่เราใช้สอบครูผู้ช่วยสพฐรอบทั่วไปมีทั้งหมดสิบเอ็ดฉบับ สิบเอ็ดฉบับแต่ถ้าเกิดใครสอบกรณีพิเศษจะมีแค่เจ็ดฉบับ ไม่ต้องสอบถึงสิบเอ็ด แต่คุณก็ควรจะต้องรู้ด้วยเพราะมันเกี่ยวกันนะคะฉบับ เจ็ดฉบับนี้มีอะไรบ้างจดเลยนะคะหนึ่งพรบ การศึกษานี่คือย่อนะ อี ดี ยู ชาติ สองพรบ บริหารกระทรวง สามพรบ สภาครู สี่พรบ ระเบียบข้าราชการครู ห้าพรบ คุ้มครองเด็ก หกพรบปฐมวัยเอา และตัวที่เจ็ดตัวที่สุดตัวสุดท้ายนะคะพรบ คนพิการ นี่คือกฎหมายของกรณีพิเศษเจ็ดฉบับ วง นี่คือการสอบครูผู้ช่วยกรณีพิเศษแต่ ถ้าเป็นสอบครูผู้ช่วยสพฐ จะรวมเจ็ดฉบับนี้ด้วยและรวมถึงฉบับที่แปด นั่นคือสิ่งที่เราต้องอ่านเพิ่มเพิ่มจากกรณีพิเศษไปอีกคือพรบ ภาคบังคับการศึกษานะภาคบังคับครูย่อนะไม่เขียนเต็มเก้า คือ รัฐธรรมนูญ ปีหกสิบที่เกี่ยวข้องกับ อี ดี ยู คือเกี่ยวข้องกับการศึกษา แล้วก็สิบ แผนการศึกษาเอ่อ แผนการศึกษาชาติ แล้วก็สิบเอ็ด ยุทธศาสตร์ชาติ หมายความว่าอย่างไรหมายความว่าคนที่สอบสพฐจะอ่านมากกว่ากรณีพิเศษสี่ตัว เก็ตไหมใคร get พิมพ์ get ใคร get พิมพ์ get เพราะฉะนั้นถ้าเกิดวันนี้เราจะบอกว่าสพฐเนี่ยจะสอบกฎหมายครูทั้งหมดกี่ฉบับตอบสิบเอ็ดฉบับ สิบเอ็ดฉบับ จำนวนข้อสอบนะคะจะมีทั้งหมด จดเลยค่ะจำนวน ยี่สิบห้า คะแนน